ไม่คุยกับเราแล้วปะ
เออ มันไม่คุยกับเรา มันบอกไอ้พวกชั้นต่ำไอ้เหี้ย ไม่กดด้วย
เราพูดหน่อยปะพี่จะปรับเสียง ไอ้ปั๊มเปิดมาในดิส ปิดไมค์ดิสแล้วเปิดไมค์ในเกมหรือยัง อืม
กดเริ่มก่อนก็ได้ เร็ว แล้วทำไมของกูมันดูพร้อมสุดเลยวะ แต่กูไม่มีเสื้อนะ กูไม่มีเสื้อเกราะ พวกเองมี
ปิดแล้วไม่ไม่ เปิดไมค์ในเกมเปิดไมค์ในเกม เปิด ไมค์ในเกม
มันไม่เปิด มันไม่คุย มันบอกไอ้พวกชั้นต่ำไอ้เหี้ย
ได้นะ อืม แมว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 
นี่
เอาดีเลย
ได้ยินเปล่าเสียงออพาราเลย บอกไม่เสวนาด้วยแล้วพวกชั้นต่ำ
เอ้ยทำไมชุดผมโคตรกากเลยเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย พี่เจอคนวิ่งอยู่ข้างหน้า
อ๋ออันนี้อันนี้คือเราเล่นแบบไม่รู้จักกันเนาะยิงกันเองเนาะ
แล้วแล้วคนวิ่งออกไปแล้ว ไม่ไม่ เราเองเห็นชื่อป่ะ ชื่อมันสุ่มไง ใครเป็นใครมั่งเนี่ย เขียวคือใครอะ
ไม่ใช่ผมอ่ะ
พี่สีน้ำเงิน
เป็นคนไหนเนี่ยอ๋อผม
พี่สีน้ำเงินพี่สีน้ำเงิน
เฮียมันรู้ของตัวเองวะ สีเหลืองเหรอ
ใช่ พี่สีน้ำเงิน
เอ้ยผมสีเหลือง
เมื่อกี้พี่เห็นคนวิ่งออกไปทาง หนึ่งห้าศูนย์คนหนึ่ง เราสู้เขาลำบาก เราแอบฟาร์มกัน เราไม่มีกระสุนม่วงกันเลย เฮ้ย ระวังนะ เพื่อนโดนยิงอยู่ เฮ้ย เราอย่ายิงบอทนะ เราอย่ายิงบอทด้วยกันนะ บอทมันไม่ยิงเราอะ เรายิงแค่คน อุ้ยใครร้องวะนะ
มัน
ไปแล้ววะนะ <laughs> ไปแล้วคนหนึ่งวะนะ
กูนึกถึงอันนี้เลย ที่
ชื่อเขียวใครอะ
แชร์ในเนี่ยตอรี่อ่ะ
ชื่อเขียวใครไอ้ปั๊บเหรอ
ชื่อเกี่ยวปั๊บเปล่า
เออยืนงี้น่าจะไอ้ปั๊บ
อ่ะปั๊บปะ
ไอ้ปั๊บยิงบอททำเหี้ยอะไร ยิงพวกเดียวกันทำไม ปัญญาอ่อนเหรอ ไอ้สัส อุ้ย ของสองหมื่นต้องเอากลับดิ
ปั๊บเป็นบอท
พี่มีกระเป๋าอะ ใครมีกระเป๋าบ้างไหมอะ พี่ขอยืมหน่อยได้ไหม
โอ้ยเหี้ยแล้วล่ะ
ไม่มีกระเป๋ากันเลยเหรอ โอ้
ไอ้ปั๊บไม่เองมัน
แล้วทำไมไอ้ปั๊บมันถึงไม่พูด แต่มันเอาไมค์สะท้อนมาทำเชี่ยอะไรวะ
ปั๊บอยู่ปะเนี่ย
ไม่ต้องมาบอกเลยแล้ว เอ้ย ไมค์พังพี่ ไอ้เหี้ย กูได้ยินเสียงสะท้อนอยู่ มันจะพังได้ยังไงแล้ว แย่แล้วเจอของสองหมื่นแต่ไม่มีกระเป๋าเก็บแม่งทุเรศว่ะ
อ๋อ
ลุงนี้กูกูน่าจะยิงไอ้เหี้ยนั่น
เฮ้ย
เว้
ไม่ได้ยิน
เจอเลยแล้ว เจอละ
ใช่ไอ้ปั๊บเขียวไอ้ปั๊บเขียวเบนซินฟ้าไอ้เบนซินเหลืองพี่ฟ้า
เหนื่อยกันบ้างวะเนี่ย
ไปนู่น
ผมมีคนสีเหลืองผมสีเหลือง
ใช่
เดี๋ยวฟาร์มก่อน
ไม่มีใครมีกระเป๋าเลย
ไม่มีเลยพี่ไม่มีเลย
พี่จะไปนี่เปล่าก็มาเอาหน้าหมดแล้วแหละต้องไปไม่น่าทันละ
กูมีของสองหมื่นเนี่ยที่กูอยากจะเก็บมากเลย
ก็มาน่าใส่ดับยูไม่ตู้เซฟไป วันละ
โอ้ตู้เซฟมีเยอะแยะได้ไม่กี่พันหรอกตู้เซฟอะ สุนไร้ค่า เชื่อเราต้องฆ่าคนอย่างเดียวเลยวะเราไม่มีตัวเลือกอื่นเลยวะจะว่าไปกูก็ไม่เคยเห็นกระเป๋า drop เหมือนกันนะ เราไม่มีตัวเลือกอื่นเลยเราต้องฆ่าคนอย่างเดียว โอเคมาถ้าเรารู้แล้วว่าระบบเกมมันเป็นไงก็อุ้ย
มาแล้วครับ
ช่วยพี่ด้วยใครมีฮิวมั่ง
ไม่มีเลยพี่ แม่โง่
พี่ขาขาดไปแล้วอะ
แย่ละจะหายากไหม ทางออกไหนวะเนี่ย
แล้วมันมันเก็บไม่ได้วะไอ้เหี้ยอะไรวะ กูแดกนมก่อนเพิ่มพลัง แดกให้ไม่จริงในเกมเลยดูดเลย เฮ้ยพี่รู้แล้วพี่ทำไงพี่ก็แค่เอาแม็กออกเว้ย นี่ไงแล้วพี่ก็เอาของไป
อืม
นี่แค่นี้กูก็พกไปได้แล้ว คาโดเออ พี่มีแค่แม็กเดียวนะแล้วแม็กหนึ่งยิงคนไม่ตายด้วย พูดไว้ก่อน
ปืนมันเนาะมาเนี่ย ปืนไม่ง
คนวิ่งอยู่หน้าผมอ่าทิศ สี่สิบ
ปั๊บเปลี่ยน
วิ่งตามถนน ไปหน้าหกสิบพี่
เขียว เทียบปืนลั่น
ไปหน้าหกสิบตอนนี้วิ่งไปตัวเต็ม
น่ะมึงเห็นปะปั๊บ มึงเห็นมึงเห็นปะเบนซินมึงเห็นปะเวลากูเล่นไก่ปั๊บอะมันจะเป็นแบบนี้เว้ย
ตัวเต็มนะเต็มมากสองตัววิ่งไปละ
มันเป็นแบบเนี้ยมันมันจะไม่ค่อยดูเพื่อนเว้ยมันจะวิ่งไปคนเดียว
นี่เต็มเลยปะ
มันจะเป็นแบบนี้เว้ย
ผมไม่ค่อยอยากให้อยากปรับอยากปรับสีชื่อเพื่อนมั่งอ่ะมันมันไม่ชัดเลยอ่ะเบลอมากมองไม่ค่อยเห็น
ตัวหา
ทิศไหนขอตำแหน่งระบุตำแหน่งให้ดี caller ที่ดีต้องระบุตำแหน่งให้ชัดเจน
ไหนปั๊บ
ใครวิ่งมา
พี่วิ่งมา
พ่อไง
โอเคด้านหน้าไม่รู้ไปไหนละ
ด้านหน้าเลยกูจะไปตัดสรู้สามห้าทิศสี่สิบทิศสี่สิบ
ด้านหน้าผมหน้าผมหน้าผม หน้าผมหน้าผมพี่
ยี่สิบ
อยู่เจ็บอยู่อยู่ที่ถามตลอด
อยู่หลังรถอะตายยัง
คนที่ว่า คนหรือคนเนี่ย
คนดิ
ไม่รู้อ่ะ
อีกโอ้ยพี่โดนยิง เฮียตายนะ
ตรงไหนพี่
อยู่ในรั้วร้อยหกสิบ ตาย พี่เกือบตาย
มันใช่ไหม
พี่ต้องการฮิวมาก เก็บเก็บฮิวแล้ววิ่งมาหาพี่หน่อยพี่เดินเองไม่ได้
โอเค
คนนี่หว่าพี่
ไหนวะ
ใช่คนไงไม่งั้นมันยิงไม่เข้า
ตรงไหนอ่ะผมไม่รู้อ่ะ นี่เหรอ แต่ยัง
แล้วกูได้ เอ็ม พี ห้า เลยวะพี่ยังไม่ได้ยาเลย
มีเป็นเดท หนึ่ง เย็ดแม่โดดไม่ข้ามมาแล้วพี่
ขอที่มันเป็นยาพวกแบนเนตไม่ไม่เอา
มีแค่เป็นเดทอ่ะ แค่เนี้ย
เมื่อกี้มีเสพคนตายอยู่นี่ไอ้เหี้ยปั๊บมึงดูดิไอ้ปั๊บรู้คนเดียวเลย
ปัญหาหรือเปล่า
ไอ้น้องรุด ตอนยิงง่ายหัว <laughs> เหมือนที่เขาคอมเมนต์บอกไอ้ปั๊บไงในในช่องพี่อะเต็มเลย <laughs> ตอนยิงหายหัวไอ้เหี้ย ตอนรุดเพื่อนกัน โอ้โหนี่ไงอยู่ในนี้ พี่มีอุปกรณ์ผ่าตัดเลย กูเข้าขั้นวิกฤตว่ะ
คืออะไรอะ
พี่ไม่เข้าขั้นวิกฤตเลยพี่แม่งนรกมากตอนนี้ ทิ้งหมดไม่สนลูกใครทิ้งหมด ขออนุญาตแดก painkiller นะครับ
ไปชาร์จเลย ไม่มีอะไรเลย
เออพี่แขนพี่แขนหักแต่พี่เข้า
ไม่มีอะไรฟัง
scope ไม่ได้พี่ต้องกลับไปตรงนู้นก่อนนะ ต้องกลับไปเอาอันนี้พี่ ต้องกลับไปเอาแม็ก เอ็ม พี ที่พี่ทิ้งไว้
อยู่
ไม่มีอุปกรณ์ผ่าตัด โอ้ยเชี่ยข้างในมีสองหกศูนย์
ไอ้เงินนี่มัน
เฮล
มันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
หรือเปล่าพี่
พี่ได้ยินแค่เสียงวิ่งผ่านๆโอเคบอทแหละ
ต้องบอดเราปล่อยเนาะ เออไม่ได้
พี่ต้องยิงเพราะว่าพี่ต้องการของรักษาตัวมีอีกคนนะ แม่งร้องเลยเฮียโดนพวกเดียวกันยิง
หาแล้วมั้ง
อยู่นี่
เฮ้ย
อะไรนะปั๊บ
มีตัวอยู่ไหนไหวตัวอยู่
มันร้องตายไปแล้วนี่
สองตัว
แล้วยินเสียงคนยิงตายไปแล้ว พี่แขนขาดอะพี่ประทับสโคปไม่ได้ เป้าสั่น
เนี่ยขาดแย่ละ
แม็ก โอเคกูได้แม็กคืน เปลี่ยนเลย
ผมละ
มาเก็บไอ้นี่
ทำอะไรวะ
โอ้ gosh แต่พี่โชคดีมากเลยพี่ได้ปืนดีอะ
ผมไม่มีกระสุนอะ เอ เค เจ็ด หัวเชือก
ในศพอันนั้นมันมีอยู่ไม่ใช่เหรอพี่ทิ้งเอาไว้อะพี่เก็บออกมาจากศพมันเลย
มีมีกระสุนเหรอวะ
นอนดิพี่พี่ขอนะ พี่เหลืออยู่นั่นแหละเหี้ยครึ่งเดียว
นี่กลับไปละเอาอีกแม็กหายอ่ะเนี่ยแบ่งคนผมมีสองแม็กแบ่งคนสองแม็ก
เอ้ยอันนี้มันใส่ได้เหรอ
นี่เอาไว้ แต่ได้มั้งไม่รู้อ่ะพี่
มันมันใส่ไม่ได้นะแต่น่าน่าน่าจะได้
ลองดูดิ ผมมีแต่มีแต่สองอันนี้แหละแต่ผมมีอันแดง
เออมันใส่ได้
เอาให้ผมแล้วเอากระสุนมาพี่พี่พี่เอากระสุนมาออกดิ เอากระสุนไม่ออกดิเอาไปใส่
พี่ต้องแดก
อันไหน
อันซ่อมอ่ะ
พี่ต้องกิน painkiller ตลอดเลย
เนี่ยอันเล็กอ่ะเอากระสุนออกแล้วเอาใส่อันซ่อม
ไปเรารีบ move กันเถอะ
หายตัวก่อน
ไม่ออกละ
นี้อ่ะ
มันใส่ได้หรอปะ
ได้ปะ
ไม่รู้นะ ได้ เราเราจะไปไหนกันอ่ะ
เราต้องออกเราไม่มีภารกิจ อันนี้มันแค่เข้ามาเอาของฟรีๆเลย มันสำหรับคนในนี่ไงคนแบบ ใช้ของมั่ว
ตัว
คนคนที่ไม่ดูคลิปพี่อ่ะเออพวกนั้นอะ <laughs> พวกนี้เอาบอกคนกลุ่มนั้นอะ พวกเล่นไม่เป็นไอ้น้อง
หัดเล่นแบบมือใหม่มาเล่นอย่างเงี้ย
วิ่งไปตรงไหนกันนะตรงนั้นมันทางตันนะ
ผมก็วิ่งตามมันอะ
เฟอร์เจอร์ไอ้เหี้ย
วิ่งนำละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยศพเนี้ยของเพียบเลยพวกปืนกระสุนอะไรอะ
หน้าเราเนี่ยถ้าถ้าตู้มันยังไม่โดนเปิดนะพี่หน้าของแปลงอยู่
ไปดิปะไปเลย
หน้าพี่เห็นปะเห็นปะ
ไหนที่ไหนที่ไหน ไปด้วย
เก้าห้า
เอ็น อี มีคนยิงกันอยู่ พี่เห็นคนวิ่งออก
บอทนี่หว่าเฮ้ยกูตกใจเฮียเลยน่ะ
วิ่งออกเหรอ
ใช่วิ่งออกเขาวิ่งออกเลยทิศหกสิบ วิ่งหนีไปแล้ว วิ่งหนีลงเนินไปแล้วอะ
เชี่ยออกแล้ว
นั่นไงเห็นปะไกลๆน่ะ
ไม่เห็น
พี่ยิงมันไม่ตาย
อยู่ข้างใน
ไม่ใช่คนอะบอทมั้งอะ
เดี๋ยวเช็คนะ
เดี๋ยวไปเช็คผมเช็คในโรงน้ำนึงพี่เผื่ออันยังไม่เปิด
นอนละ
เดี๋ยวปะ แบบ
ตารู้
ใช่ใช่ใช่
มีศพปะหน้าเปิดแล้วมั้ง
นี่ศพกูเยอะนะ เออ
ใช่ศพเยอะมาก
หน้าเปิดแล้วมั้งอุ้ยสองสามศพเลยตรงเนี้ย แต่มีมีเอเคกระสุนเอเคน่าเหลืออยู่พี่ เช็คเขาดีๆนะไอ้เหี้ย
พี่ต้องเช็คศพ พี่ต้องเอากระสุน
แม่ง ตะเก้มาทำไม มาช้าไปอ่ะ ปกติปุ้ยมันจะโม่ตรงนี้นะ
โอเคกระสุนนี้กูใช้ พี่ถ่ายกระสุนอยู่ ลูกนี้คุณน่าจะเอากระสุนใส่ไอ้นี่เป้ไปก่อนจะได้ไม่ต้องมาคอยเปิดอันนี้ จะได้เห็นแอนิเมชันชัดกระสุน
สบู่เลยดูของเลย
โอเคอีกหนึ่งแม็กพร้อมลุย เหลือครึ่งเดียว ไม่พอยิงคนแน่
เหลือเวลาอีกแปดนาทีนะน้องฟู
กูกระหายน้ำได้ยังไงวะอ๋อกูเลือดไหลตลอด
ออกไกลอยู่นะ มีมาร์คเอาละ
เปลี่ยนแม็กไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์
ตัวแล้วก็ได้หมวกแล้วเชี่ย
พี่ภาพดำแล้ววะ ต้องแดก painkiller ตลอดเลยแล้วมันทำให้น้ำในร่างกายต่ำ
พี่เอาอะไรพี่อะไรพี่พี่จะเอาอะไรพี่จะเอาอะไร
น้ำแล้วก็อุปกรณ์ในนี่ผ่าตัด
โซ
มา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 
ตา
แค่น้ำนะ
ก่อนพี่ได้ไอ้นี่ โอ้กินไม่ได้วะ ปอดฉีกไอ้เหี้ย กินไอ้นี่ไม่ได้กินน้ำไม่ได้
ผม
มันฟาร์มหมดแล้วอ่ะพี่
มีเบนเดจกับอะไรนะ first aid ในพอใช้แล้วปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่พี่ต้องใช้ไอ้นี่
กล่องผสม พยาบาล
คือพี่ขากับ ไอ้นี่พี่ขาขากับจู่พี่ขาดอะ
ผมเข้าด้านในแล้วผมมาหาอันนี้อาหาร
อันนี้มีอ่ะ ไม่มีเลย เฮ้ยมีเขียนว่า
มีอาหารเยอะเลยผมมีผมมีอาหารเยอะ
ต้องเป็นเสียง
ไปเอาวะ
กูต้องการอาหาร
เออ
เฮ้ยกูไม่เอา
หาเลย
โอเคไม่
เออเยอะเลยอาหารนะมีนมด้วย
ตามเกิดเลยเนี่ย
ได้แล้ว พี่เหลือ painkiller อีกแผงเดียวเองว่ะแผงสุดท้าย
มีน้ำเปล่าด้วยเก็บ
painkiller แผงนี้หมดซวยแน่กูตายเพราะพิษบาดแผลแน่
ออกก่อนว่าฮะ
มันได้นานอยู่อะ painkiller รอบหนึ่งมันอยู่ได้ เป็นนาทีอยู่
ที่จะอีเกิลอีเกิล
อุปกรณ์ผ่าตัด อุปกรณ์ผ่าตัด
มีแม็กเอเคด้วยข้างบนเพราะว่า
โดนคนฟาร์มไปหมดแล้วแหละแถวนี้ กล่องทุกกล่องยงโดนเปิดยกเว้นกล่องนี้ตลอดเลยกล่องนี้ไม่เปิดเลย
โอ้คนลงมาหมดแล้วพี่เกลี้ยงเลยเหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเหลือเลย หมดดงของจริง
เฮ้ยพี่ได้ปืนไอ้นี่มาวะปืนตลกอะปืนหกสิบนัด พี่เรียกว่าปืนตลก ไอ้ปืนตลก ดินปืนเขียว ดินปืนเขียวเก็บมา เอาไปคราฟกล่องกระสุน มีแค่นี้เหงอ
ออกปะเนี่ยจะออกกันปะเนี่ยจะออกใช่ไหม
ออกดิออกเลยมันไม่เหลืออะไรทำแล้ว
ออกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เอ้ยน่าจะมีอยู่ที่หนึ่งมั้งที่ยังไม่โดนฟาร์ม รู้สึกว่า
เช่นกัน
มาโดนละโดนหมดแล้ว ตรงนี้ก็เรียบร้อยปะ เอ้า what what มันไม่ใช่ที่นั้นหรอ โอเคกูมาผิดที่มันต้องหลังนี้ปะ
พี่ได้ออกหน้าต่างปะ
โอ้ยความเจ็บปวด painkiller ระงับ
รอทางออกนะ
โอเคโดนฟาร์มไปละเอียดแล้ววะ เฮ้ยกล่องนี้ ยังเหลือกล่องอาวุธใหญ่ ขออะไรที่มีลุ้นหน่อย โอ้ปืนเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เผลอแม็กออกเฉยเลย ปืนราคากากาก กระสุนมีราคา เอามา
นี่อะไรอีกแล้ววะ
ดื้อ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 
มาแล้ว
ตามใดที่ยังมี painkiller อยู่กูก็ยังวิ่งได้อยู่ โชคดีที่ไม่ได้โดนยิงขาแต่โดนยิงแขน กดผิดเว้ย นั่นแหละกดใช้ไปแล้ว
เดียว กระสุนเนี่ยน้อยออกอะไรอ่ะ
ไปละ
ออกอะไรอ่ะ
อ้าว อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่ออกได้
ไปฟัง
จ้ะอะไรเนี่ย
ออกออกตรงนั้นไม่ได้เหรอมีคนยิงด้วย ออกได้ป่ะตรงนั้นอะ ออกได้ เส้นยิงอะไร บัตรน้อยเข้าใจ
แบบ
สามนาที
ไม่โหลดจ้องขอเลยไม่โหลดจ้องขอ
เซนไอ้ปั๊บมันไปแล้วนะมันมันหน้าหีไปแล้วอะ
หมดตลอด
ใช่ใช่ใช่
ไป
กูก็คิดว่าทิ้งมันที่ไหนไอ้เหี้ยกูก็หันมองรอบตัวเลยว่ามันหลงอยู่ไหนปะวะเรียบร้อย ไหนดูซิพี่ได้กลับมาเท่าไหร่
ปืนร้อยด้วย ได้กลับกันครั้งละเท่าไหร่อ่ะ ได้นานมากนะ
อืมพี่ดูกันกำลังโหลดอยู่เครื่องกาก พี่ได้กลับมาห้าหมื่นเก้า
อะไรวะ
ได้มาห้าพันมันจะป้า
ผมไม่เห็นขึ้นเลยเราไม่ได้ใช่ไหม
มัน